สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่อง อดิศรแฟมิลี่นะฮะ มาดูลีลาการตัดเหล็กนะครับของแอดมินเต๋อนะฮะ ช่วงนี้ก็
มาครับผม
กำลังจะทำการแสดงแล้วนะครับ
มารับความผิดน้ำกัน
มารับความผิดตรงกัน <laughs> ช่วงนี้คุณลุงพักผ่อนนะฮะ ก็ส่งแอดมินนะมาทำงานนะ หาคลิปนะฮะ แถวนี้นะฮะ มาช่วยงานบ้านพิชิตนะครับ เพิ่นก็ ทำโครงหลังคาไว้แล้วนะครับ รอช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้อากาศมันร้อนนะครับ เหล็กยังร้อนเลยนะครับนะ ลวกมือพี่ชัยนะฮะพี่ชัยก็ไปทำธุระให้ป้านะครับ เพิ่นก็ ตั้งโครงไว้ละเหลือด้านข้างนะครับ ตอนนี้เต๋อกำลังจะทำการวัดแล้วก็ตัด จะทำผนังด้านข้างนะครับ มีอะไรใส่ไปให้หมดนะครับ เศษเหล็กนะครับ ใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์นะครับ เต๋อก็ตัดแล้วนะครับ
เรียบร้อย
เหลือแต่เชื่อมนะครับ ตัวนี้ เอฟ ซี นะครับ ดู เป็น เหล็กที่จะเสริมเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปตรงกลางนะครับ ก็ใช้เป็นเหล็กกล่องสามนะครับ ใหญ่หน่อยจะได้แข็งแรงนะครับ แดดร้อนๆนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ ก็ทำงานแล้วก็หลบร่มกัน ก็ตัดมาสองท่อนนะครับ เต๋อตัดเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอในช่างมาชึงนะครับ เอฟ ซี นี่ครับตัวนี้ สวัสดีพี่กุสุคนนะครับ มาดูช่างชิดนะครับ เมื่อแอดชัยไม่อยู่ ก็ต้องลงมือทำเองนะฮะตอนนี้เป็นการเชื่อมเหล็กสามนะครับ เหล็กกล่องสามเมื่อนี้สงสัยซิเฮาซินัดกันใส่เสื้อเขียวมานะพี่น้อง <laughs> พิชิตก็เขียวนะ เตอก็เขียวนะ อดิศรก็ใส่เขียวอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับ จะใส่ข้างนอกเป็นแขนยาวนะครับ กันแดดนะครับ วันนี้สีเขียวสีมงคลหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ เสริมดวงเสริมดวงใครอยากดูตารางสีเสื้อเสริมดวงครับ ให้ไปดูในเว็บกระปุกนะครับ เว็บไอ้สนุกนะครับ ดูควันธูปเข้าตาเต็มๆนะครับ มันพัดใส่หน้าพิชิตนะครับควันธูปนี้ โอ้ ควันธูปนี่อย่าสูดดมเข้าไปนะ เอฟ ซี มันระคายปอดนะครับ ขนาดเข้าตานี่ก็แสบตานะครับ นอน ตาเปลือกตาจะแห้งนะครับ ควันธูปนะครับ มาลุ้นกันว่าจะเสร็จไหมนะครับ
คงจะไม่เสร็จ
อืมเพราะว่านายช่างเป็นคนใจเย็นนะครับ นี่นี่
พ่อมันอยู่อยู่ตัวเนาะ
อืม
เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง
เอาแค่มันพออยู่ก็พอนะครับ
เงื่อนไข
เพื่อนเจ้ามาแล้ว
มาเงื่อนเท่าไหร่
แม่นเสื้อนข่อย พรุ่งนี้นะครับใครชมไลฟ์สดพิชิตอยู่ก็บรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปนะมีหลังคาแล้วนะครับ เอาโมบายงามๆนะมาแขวนนะครับก้องแก้งก้องแก้งนะครับ
คืออยู่
เออเวลาลมพัดเนาะ เวลาไลฟ์สดพิชิตก็เสียง เสียงลมนะครับ
กองแกงกองแกงเนี่ยนี่แหละเจ๊
อืม เป็น โมบายแบบแขวนนะครับ โอ้แม่นพายุฝนมาบ่พี่น้องเบิ่ง มันคือครึ้มมาแทนอทางพุ่นนะครับ ทางคำชะโนดทางพุ่นนะทาง อุดรพุ่นนะเนาะ ครึ้มมา ช่วงนี้ก็น่าฤดูทำนานะครับ ฝนมานี่ก็เริ่ม เติมน้ำในนาเพื่อเตรียมไถไถหุดไถดำไถหว่านนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ บางคนก็ ไถแล้วก็ใช้เป็นนาหว่านก็หว่านไว้ตั้งแต่ก่อนฝนมานะครับตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนนะครับ แต่ถ้าไถดำก็ แบบนี้นะครับ น้ำ ทั่วนาสักหน่อยก็ไถแล้วก็ดำ ได้นะครับ ทำนามันลำบากนะครับนะ ลูกหลานหนีเข้าเมืองกรุงไปหาเฮ็ดงานสบายๆนะครับ บ่ค่อยมีไผมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วนะครับ นายุคเก่าก็จะเริ่มหายไปนะครับ
ไปละไป
โอ้เตอเอาหมัก
ชิมชิม
หมักลิ้นจี่ยักษ์มาสู่กินนะครับ หมักลิ้นจี่หรือหมักไฟโอ้นี่ครับ คิดถึงหมักแงวบ้านเฮานะครับ มันจะเป็นหน่วยเล็กๆกว่านี้นะครับ
มันหน่วยมันบ่ใหญ่แต่ว่า
อืม
มันหวาน
อืม อันนี้ลิ้นจี่นะครับ เอฟ ซี
แต่ว่าซื้ออะไรนี่
นี่
ไปกี้ไปให้จะตัดนี่นะ
นี่
ไปจะตัดให้ คือว่าจะสิแต้มนี้
อาจจะบดได้แต้มตรงกลางบ่อ้ายเขายังเว้าอยู่
อ๋อมันมันต้องแต้มเหรอมันต้องมีเหล็กมาหยันเลย
อ๋อ
เหล็กมาหยันอีกก่อนมันมันหมองยางข้างล่างมันไม่หมองยิ่งไง
เอาก็ก็แต้มเหล็กเศษเหล็กใส่แล้วเจ้าก็แต้มออกมาไงความหมาย
ไปแล้ว
เออ เศษ
ฮะ
เอาเอาเอาเหล็กแต้มให้มันพอได้แท็บได้อะนะความหมาย เจ้าบ่มีเศษเหล็กบ่ซะ เอาพอได้ต่อออกมาหน่อยนึงแล้วเจ้าก็แปะใส่เลยอย่างนี้นะนี่มันแค่ตรงนี้เอง จะแปะออกมาหน่อยนึงแล้วเจ้าก็แปะ
แปะแปะเลยสิ
เออ
ไม่ใช่อย่างนี้
งานถนัดพี่คิดอยู่แล้วแปะแปะ
เต๋อเอาตลับเมตรมาแล้วนะเต๋อ
เออสลับเม็ดให้เราเนี่ย
บอยเต๋อตัดก่อน ฮัลโหล ว่า เอาโรงพยาบาล วานอน ไม่บอกอะไร เป็นโรงพยาบาลรัฐอ่ะ
จริงไหม
บ้านม่วงอ่ะ
หวานเลย
ว่าว่านอนบ่มีอัน บ่มีโรงพยาบาลมีบ่มีประกันบ่รับประกันสังคมที่ว่านอน
อร่อยครับ
แต่ว่าเปลือกมันอยากช้ำไง
อืม
มันปิดบ่ได้โดนมันเนี่ย
แสดงว่าต้นมันใหญ่เติบในนี้เนาะ มากิน
ถ้าผลบ่เป็นฝนตกหรือเปล่า
ลิ้นจี่กัน อืมตกแล้ว เดี๋ยวก็มาถึงเราครับตอนนี้ฝนมาแล้ว เอฟ ซี บ่แล้วดอกหลังคาเฮือนพิชิตเนี่ยเราบ่ยอมยิงจากเทื่อ เอฟ ซี ก็สิส่งไว้นี่ล่ะ
บ้านม่วงกับบ่มีบ่
ตอนแรกเราสิไล่สดนะครับเราสิไล่สดแล้วขึ้นยิง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ก็รอติดตามพิชิตได้นะครับนะ เพิ่น มันฮ้อนมันฮ้อนตอนกลางเว้นนะครับ มาเด้อกินแงวนะครับโอ้ไม่ใช่กินลิ้นจี่นะครับผม ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ อืม อืม